สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิปนะครับ การทำโจทย์ ฟิสิกส์ม สี่ นะครับ คือในเรื่องโมเมนตัมนะครับ ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะครับ จากโจทย์นะครับ วัตถุมีความสูงคือ เอช หนึ่ง นะด้วยความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ หมายความว่า U เป็นศูนย์ณความสูง เอช หนึ่ง นะครับ อยากทราบว่าการดลที่ต้องใช้ ในการทำให้วัตถุหยุดนิ่งทันที ที่พื้นเป็นเท่าไหร่ หยุดทันทีนะครับ ถ้ามวลเป็น m หยุดทันทีหมายความว่าไงนะฮะ ก็คือ อ่ะ v เป็นศูนย์ ตกจากที่สูงสังเกตไหมครับมาดูวาดรูปนะ ตกจากที่สูงเงี้ยนะ u เป็นแล้วครับศูนย์กระทบพื้นปึ๊บ เด้งขึ้นถูกไหมฮะ พอเด้งขึ้น เป็นไงนะฮะ เด้งขึ้นปั๊บ v ขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ v เป็นศูนย์นะเขาบอกว่าการดลคือการดลอันนี้กรณีอะไรนะฮะกรณีเด้งนะ นะ จากการดลเข้าไปนะเดลต้า P เท่ากับ m v ลบ u แต่ตอนนี้เป็นเรื่องการสะท้อนนะการสะท้อน การสะท้อน เราเปลี่ยนจากลบเป็นบวกทันทีครับเพราะนั้นเราจะได้เป็นการดลเท่ากับ m v บวก u นะ สังเกตครับว่าณความสูง เอช หนึ่ง เห็นไหมครับ ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้าไม่ให้ความเร็วให้ความสูงมา เราจะใช้สูตรพวกนี้ครับ v เท่ากับ root สอง จี เอช หนึ่ง เห็นไหมเป็น v ของช่วงที่หนึ่งคือ v ตกกระทบเมื่อ u เป็นศูนย์สูตรนี้ใช้ได้ตลอดเวลานะครับ จริงๆเราใช้งานพลังงานก็ได้มาจาก mg s เท่ากับหนึ่ง สอง m v กำลังสอง m ตัด m ใช่ไหมก็กลายเป็น สอง จี เอช เท่ากับ v กำลังสองก็คือสูตรข้างบนจำแล้วมาใช้ได้เลยก็เยี่ยมครับ นะ เพราะนั้นเขาบอกว่าความเร็วเป็นศูนย์ก็แทนค่าตอบเลยนะ m u ก็เป็น root สอง g h หนึ่งเห็นไหมครับ m คูณด้วย สอง g h หนึ่ง ข้อไหนดีฮะ ก็ตอบ การดลโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปก็ตอบ ธรรมดานั้นถ้าเธอจำ สูตรได้นะฮะ สูตรนี้ใช้เมื่อ u หรือ v อย่างใดหนึ่งเป็นศูนย์เห็นไหมครับ ผ่านนะครับต่อไปข้อยี่สิบสองจากข้อยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้เลยนะครับเขาบอกว่าเห็นไหม ทีแรกอะไรนะ ปล่อยตกณความสูง เอช หนึ่ง กระทบพื้นตรงนี้คือ u เห็นไหมเป็น u u ขณะอะไรครับกระทบพื้น v ขณะเด้งขึ้นจนกระทั่งตรงนี้เป็นนะ v เป็นศูนย์อันนี้ v ช่วงที่สองแต่ความสูง s สอง เห็นไหม ก็บอกว่า การดลที่ต้องใช้วัตถุสูง เอช สอง จะเป็นกี่เท่าของ การดลในข้อสี่สิบเจ็ด การดลข้อสี่สิบเจ็ดเราได้มาแล้วนะครับอันนี้ส่วนข้อนี้ เป็นเท่าไหร่ครับ สังเกตเราเราใช้ สูตรเมื่อกี้เลยนะเพื่อเปรียบเทียบนะเขาบอกว่าเป็นกี่เท่าเมื่อไหร่เป็นสูตรเลยนะครับเปรียบเทียบนะใช้สไตล์ตาเซิงดีกว่านะครับ เปรียบเทียบจากสมการเมื่อกี้ การดลเดลต้า P เท่ากับ M คูณ root สอง G H ใช่ไหมครับจากข้ออะไรนะเมื่อกี้ข้อ ข้อยี่สิบเอ็ด เขาถามว่าการดลคือตัวนี้นะการดล การดล กับความสูงคือตัวนี้ ก็แสดงว่าเราได้ความสัมพันธ์แล้วว่าการดลแปรผันตรงกับ root h อ่า เราก็เปรียบเทียบเลยนะครับว่าการดลชุดที่สอง การดล สองส่วนการดล หนึ่งเท่ากับ root อะไรนะ เอช สอง ส่วน เอช หนึ่ง ก็ตอบเลย ก็ถามการดลตัวนี้เป๊ะแล้วนะก็ตอบอะไร เอช สอง ส่วน เอช หนึ่ง ก็ตอบข้อไหน root เอช สอง ส่วน root เอช หนึ่ง ก็ตอบนะง่ายๆสบายๆใช้การแปรผันนะครับ จากสมการที่เราเรียนมาแล้ว ทันไหมทันไหมโอเคนะ ยี่สิบ สามนะครับ แรงดลแรงดลที่กระทำวัตถุดังกราฟนะครับอันนี้เป็นอะไรนะ F นี่เป็น T นะ การดล เขาบอกแรงเฉลี่ยที่กระทำให้วัตถุเป็นเท่าไหร่ จากถ้ามีกราฟเมื่อไหร่เป็นไงครับก็พื้นที่ใต้กราฟเป็นไงเลยฮะ พื้นที่ ใต้กราฟเท่ากับ การดล ครับการดล ก็ เมื่อกี้ก็ดูจากโจทย์นะครับบอกว่า แรง แรงเฉลี่ยที่กระทำให้วัตถุเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็หาพื้นที่เลยนะฮะ พื้นที่กราฟคือการดล ก็พื้นที่คือสามเหลี่ยมนะหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคืออะไรฮะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง จุดห้า ก็ได้เท่ากับหนึ่ง คูณสูงก็คือสิบนะครับ อ่าการดลก็เท่ากับ การดลนะการดลก็คืออะไรครับห้านะ การดล คือห้า ห้านิวตันวินาที ถ้าถามแรงดลก็สูตรนะครับการดลเท่ากับ F F คูณ T นะ เพราะนั้นต้องการหาแรงดึง F เท่ากับการดล ส่วนด้วยเวลาก็กลายเป็นฮะห้าเวลาคือหนึ่งก็ตอบ ห้านิวตัน เพราะนั้นข้อนี้จะตอบได้สองข้อเลยนะ ถ้าแรงแรงตอบอะไรครับแรง แรงข้อนี้ตอบห้านิวตัน การดล การดลก็ห้านิวตัน เพราะณเวลาจากโจทย์ตรงนี้นะเวลาคือหนึ่งเวลาเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า ก็คือหนึ่งวินาทีเดี๋ยวนะครับ